SAITAME Ch ชินาซึงาวะ ซาเนมิ เสาหลักวายุ แห่งหน่วยพิฆาตอสูรที่ในวัยเด็กนั้น ซาเนมิต้องเผชิญหน้ากับความทรหดเมื่อแม่ของเขากลายเป็นอสูรและกินลูกของตนเอง เขาจึงต้องสังหารแม่เพื่อช่วยเหลือเกนยะน้องชายของเขาเอาไว้ แต่นั่นก็กลับทำให้พวกเขาทั้งสองไม่สนิทกันอย่างที่เคยเป็นมา ซาเนมินั้นเป็นคนที่อารมณ์ร้อน หัวแข็ง และมักทำอะไรหุนหันพลันแล่น ไม่ค่อยแยแสหรือสนใจผู้อื่น แต่ภายในลึกๆนั้น เขาก็มีความห่วงใยน้องชายของเขามาก เขาจึงไม่อยากให้เกนยะเข้ามาเป็นนักล่าอสูร เนื่องจากต้องการปกป้องน้องชายให้รอดจากอันตรายต่างๆ ซาเนมินั้นมีความเกลียดชังอสูรเป็นอย่างมาก เนื่องจากเขาต้องสูญเสียคนในครอบครัวไปเพราะแม่กลายเป็นอสูร เขาจึงยืนหยัดเพื่อจะสังหารเหล่าอสูรให้ได้มากที่สุด ด้านความสามารถของเขาในฐานะเสาหลักวายุ เขาเป็นนักสู้ที่ทรงพลัง และมีทักษะในการต่อสู้สูงมาก เขามักจะสังเกตและทำความเข้าใจจุดอ่อน หรือจุดแข็งของศัตรูในระหว่างที่เผชิญหน้ากัน เพื่อทำการสังหารได้อย่างทันที นอกจากนี้ซาเนมิยังเป็นคนที่มีสัญชาตญาณสามารถตรวจจับศัตรูและคิดวางแผนได้อย่างรวดเร็ว บวกกับความทนทานทางด้านกายภาพของเขายิ่งทำให้เขานั้นเป็นเสาหลักที่เก่งกาจขึ้นนั่นเอง แล้วคุณล่ะชอบตัวละครตัวนี้ไหมอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันล่ะ